สวัสดีครับ มื้อนี้พาทุกคนมาเบิ่งนะครับ หลังจากที่ลงคลิปว่าทายบ่ไอ้ไถบ่เข้านะครับ แล้วก็ไถได้อยู่นะครับ ผ่านมาประมาณเดือนหนึ่งเป็นจั่งใดนะครับ เท่าที่เห็น เท่าที่เห็นก็มี เริ่มมีหญ้าเขียวขึ้นมาใหม่แล้วครับ รุ่นใหม่ขึ้นมาแล้ว ตัวใหม่ก็ใหม่ ตัวแห้งก็แห้งนะครับ แต่ว่ามีร่องรอย ร่องรอยเหมือน ตั้งใจเอา หนามบักจับลงนี่ จักเป็นแนวใดนะครับนี่ มีฮอยหยังบ่ ฮอยสัตว์เลี้ยงก็บ่มี เอาลงเพื่อหยังนะครับ บ่มีไผมาบอกนะครับ ว่าจั่งใด มื้อนี้เรามาเบิ่งอันนี้นำ ติดทางครับ พวกเป็นดอกอยู่ทางนอกนี่ครับ เบิ่งว่าติดหลายบ่ ปีที่แล้วบ่ทันเป็นนะครับ ปีนี้เริ่ม เริ่มเห็นหน่วยใหญ่ เห็นหมากแล้วครับ ปีนี้จับอยู่ แต่ว่าทางนอกจั่งซี้ก็สิมีคนเอาสัตว์เลี้ยงมานะครับ ก็สิมาหะได้นะครับ เฮ็ดให้มันร่วงได้นะ มีอยู่ครับ ปีนี้เริ่มมี ตัวอยู่ทางนอกนี่ แต่ว่าผู้เลี้ยงสัตว์ก็ <laughs> อย่าฟ้าวเอามาเด้อนะครับ อ่ะ ก็เริ่มเห็น เห็นหลายอยู่ครับ อ้าว แนมขึ้นไปก็เห็นครับ อ่ะ โอเค ถือว่าโอเคครับสำหรับต้นที่ยื่นออกมานะครับ ปีที่แล้วเป็นดอกอยู่เขาก็หะนะครับ ปีนี้น่าสิบ่มีการหะ ต้นโตมาเป็นจั่งใด ตัวนี้บ่ทันจับ บ่ทันจับครับ แต่ว่าเขาก็เอามามันก็บ่ผิดดอกครับนี่หญ้ามันงาม ผู้เลี้ยงสัตว์ก็เอามาได้นะครับ ย่างเลาะได้เลย ก็ยังเป็นแบบต้นเป็นต้นบ่นะครับ บ่ทันจับก็มี แต่เบิ่งทรงเป็นตาในใหญ่ครับ ตัวนี้ในห่างอยู่ แต่ว่าเม็ดใหญ่นะครับ บ่ได้จับหลายนะ พวงหนึ่งบ่ได้จับหลายนะครับ แต่ว่าเม็ดใหญ่ดี หญ้าก็เริ่มเขียวคือกันครับ ต่อมา นะครับ เกิดไปเบิด ฮอดใกล้ๆพื้นนะครับก็จับอยู่ มันเป็นปีที่หกที่เจ็ดนะครับมันก็เลย ต้นเป็นต้นบอ กำลังเป็นก็มี ปีที่แล้วบ่ทันเป็นนะครับ เริ่มได้ตอนนี้ก็ ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปจั่งซั้นนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งอีกต้นหนึ่งที่ยื่นออกมา ดอกหลายคักแล้วครับนี่ ดอก ดอกเป็นหลายแฮง เบิ่งว่าจับบ่ มีหน่อยๆครับเริ่มเพิ่งเริ่มจับหน่อยๆ โอ้ย นี่ครับ บ่ฮู้ว่าตอนนี้มันสิใหญ่จั่งซี้บ่นะครับ เปรียบใหญ่เลยเทียบกับหัวแม่โป้ครับ ใหญ่กว่าหัวอีโป้นะครับ ตอนเป็นหน่วยเขียวนะครับตอนเริ่มที่แรก เดี๋ยวมาเบิ่งกัน ถ้ามันรอดนะครับ ถ้ารอดจากสัตว์ เออบักใหญ่บักใหญ่เลยครับ ตัวนี้พันธุ์หยัง จับ จับห่างอยู่ครับห่างอยู่ พ่วงละ สามสี่แค่นั้นครับ แต่ว่าเม็ดนี้ใหญ่คัก คุณครับ เม็ดใหญ่คัก เบิดแล้วครับ ที่ก็สิสุดตรงนี้นะครับ ตรงสายไฟเขานี่ ก็ถือว่า เริ่มติดครับเริ่มเป็นหน่วย แต่ว่านี่ ที่รุ่นคือสิครับหน่วยบักใหญ่ๆจั่งซี้ สิ ตอนเป็นหน่วยแล้วสิเป็นจั่งใดนะครับ หรือถ้ามีคนเอา เอาสัตว์เลี้ยงมานะครับมาหาหรือมากินหน่วยสุกมันก็อาจจะบ่ได้เห็นคือกันนะครับ ครับเดี๋ยวเราเข้าไปเบิ่งข้างในทางในพู้นนะครับเป็นจั่งใด สำหรับหน้าทางนี่ก็ประมาณนี้ครับ ครับผม หลังจากที่เราเบิ่งด้านหน้าฝั่งติดถนนนะครับ เราเห็นว่ามีฮอยคนเอาหนามบักจับลงนะครับ เอาหัวหนามบักจับดึงลง บ่ฮู้ว่าเอาลงเฮ็ดหยังนะครับบ่มีไผแจ้ง เดี๋ยวผมสิย่างกลับไปหม้องเก่าหม้องเขาดึงลงนะครับ เดี๋ยวผมก็สิไปสอบถามทางบ้านว่ามีไผมาเฮ็ดมาหยังบ่นะครับ หรือมีผู้หวังสิมาเอาหยังบ่สิผ่านทางหรือจั่งใดนะครับ แต่ว่าปัญหาคือบ่มีผู้มาบอกนะครับว่าสิเฮ็ดอิหยัง หรือแม่นมีต้นที่ได้ผลแล้วบ่ก็บ่น่าสิหลายปานนั้นครับ จนได้เอารั้วลงต้นนี้มันเป็นต้นใหญ่กว่าหมู่ปีที่แล้วมันมันดกกว่าหมู่มันเป็นแล้วบ่หรือจั่งใดก็บ่ทันได้เป็น เดี๋ยวเราย่างไปเบิ่งครับ เขาเอามาเอาลงเฮ็ดหยังนะครับ นี่ต้นนี้สิใหญ่สิดกกว่าหมู่ปีนี้ก็บ่บ่ทันบ่ทันใหญ่ครับ เนี่ยเพิ่งส่ำนี่นะครับก็สิเป็นดอกเป็นหน่วยไวกว่าหมู่แหน่ปีหนึ่งสองปีนะครับ สมบูรณ์กว่าหมู่ต้นนี้แต่ว่าก็บ่ทันได้พอเก็บเกี่ยว เดี๋ยวไปเบิ่งว่าเขาเฮ็ดเฮ็ดหยังนะครับอ่ะนี่หญ้าที่ไถไว้ครับโตเกิดใหม่ก็เริ่มเกิดแล้วนะครับเขียวแล้วยาวแล้วยาวเป็นคืบแล้วนี่ครับต้น เอ็น อาร์ สิเกิดจั่งซี้นะครับ เกิดเองนี่ครับบัก เอ็น อาร์ เนี่ยอยู่ใกล้ๆต้นไม้ใหญ่นะครับต้นไม้ที่ล้มเป็นมาหยังนั่นตรงนั้นครับที่เอาหัวลงที่เพิ่นสิมาเอานี่ซั่นบ่ผู้เฒ่าบอกคนมาเอาไม้ต้นนี้ซั่นบ่มันโค่นนี่บ่แต่ว่าก็บ่มีไผแจ้งจั่งใดนะครับ นี่ อ่ะ มีฮอย ใกล้เคียงสุดก็คือรถไถครับ รถไถ มาไถหญ้าตอนนั้นล่ะนะครับ แล้วก็ดันขึ้นมานี่ แล้วก็มีฮอย เอาอันนี้ลง ก็บ่แม่นบ่น่าสิแม่นว่า เอารถไถผ่านก็บ่น่าสิได้ หลักนี่ก็คือ หลักเก่านะครับ ฮอย เอาสัตว์เลี้ยงข้ามก็บ่มี นะครับเฮามาอยู่หม้องเก่าแล้วนะครับเมื่อกี้ สิเอาลงเพื่อหยัง มีการแงะออก เอาไว้ข้างล่าง เพื่อข้าม สัตว์เลี้ยงบ่แม่น คนสิข้ามไปเฮ็ดหยัง หรือขนไม้จากทางพู้นเดี๋ยวเราไปเบิ่งครับ ทางพู้นมีเศษไม้หน่อยหนึ่ง ถ้าเป็นขนไม้ ถ้าเป็นขนไม้ก็ต้องมีฮอย ฮอยคนขนหรือฮอยอีแต๊ก นี่ก็บ่มีฮอยหยังครับ ฮอยรถก็บ่มี เขาสิเอาลงเพื่อหยัง เดี๋ยวเราย่างไปฝั่งพู้นนะครับมี ยอดไม้อยู่ นี่แม่นเขาขนอยู่พู้นบ่ นาพี่น้องข้างกันบ่หรือจั่งใด แต่ว่าตอนที่มา มีผู้หนึ่งจอดมอไซค์อยู่นี่นะครับ ชายวัยกลางคนจอด จอดเซาห่มอยู่นี่ ผมมาเพิ่นก็ปืดไป บ่รู้ว่าเพื่อหยัง สิเป็นไปได้อยู่บ่เอาไม้ตัวนั้น นะครับ ตัวนี้ดอกหลายครับแต่ว่าบ่ทันจับ เห็นหน่วยเดียว ก็บ่น่าสิเป็นไปได้ครับ ตอนนี้แดดร้อนแรง ว่าสิไปขนเอาเศษไม้หรือเอาจากฝั่งพู้นก็บ่น่าแม่น แท็ก แท็กรถ รถเกี่ยว รถเกี่ยวน้อยนะครับ เอามาลัดน้ำ บ่น่าแม่น บ่แม่นครับ ทางนี้ก็มีแต่เศษซื่อๆ ไม่น่า การเปิด ผมเดานะครับ เดาซื่อๆ อาจสิบ่มีหยังก็ได้ แต่ว่าผมเดาการเปิดรั้วลง เพื่อต้นไม้แห้งต้นนั้นนะครับ แต่ว่ามันก็มีค่ามีหยังก็บ่มีหรอกครับ แต่ว่าปัญหาคือผมบ่รู้ <laughs> บ่มีไผแจ้งเข้ามา อย่าบอกว่าผู้ ผู้ชายวัยกลางคนนั่นนะ <laughs> นะครับ มันสิมีต้นสองต้นใหญ่อยู่แจหั้น สมบูรณ์กว่าหมู่แหน่ ต้นสุดท้ายอยู่มุมเลย จะเบิ่งว่าปีนี้เป็นบ่ นี่ครับต้นสูงใหญ่ เป็นภูมิ ปีที่แล้ว เป็นหน่วยไร่กว่าหมู่เนี่ย ปีนี้ก็พอเห็นอยู่ครับจับห่างๆโอ้แต่ว่าแดดแห้ง แต่ตอนนี้แดดแห้ง อ๋อ จับอยู่ครับ พอได้เห็นอยู่ แต่ว่าก็บ่หลาย บ่หลายแห้งปานใด ห่างๆนะครับ ประมาณนี้ ห่างๆก็เป็นหน่วยปีที่สองที่สามนะครับเพิ่นเป็นก่อนหมู่บาดโถ ตอนนี้แงนขึ้นไปครับโอ้เป็นพวงๆอยู่ ตอนซ่อนอยู่แต่ว่าในกล่อง อาจสิบ่ชัดครับ เออตัวนี้ ฝั่งนี้ถือว่าโอเคครับนี่ โอ้ มีหน่วยแดงๆล่ะ โอ้ แดงแล้วครับ หน่วยแดงหลายละ บ่แม่นต้องเก็บแล้วบ่น้อบาด แดงแล้ว แต่ว่าก็ประมาณ หกเจ็ดหน่วย จะเก็บบ่ เดี๋ยวเราไปกันต่อกันครับ ครับ เริ่มเหลืองแดงแล้ว นะครับ แดงแล้ว ต้นนี้ ต้นนี้ถือว่าโอเค ถือว่า นี่ครับหัวมุม สามต้น แต่ว่าสิบ่ทันเก็บดอกครับ บ่ทันเก็บดอก เมื่อยแดด เดี๋ยวเราสิย่างตัดเข้าเถียงเลยครับ เดี๋ยวซ่อมไว้ก่อนข้าวหนึ่ง ฟังพุ่น ขุดหญ้าทนทานทนทานเลย คือบ่เซาเมื่อยบัด ไป ต้นอื่นก็ปลูกพร้อมกันนะครับแต่ว่าก็บ่ทันได้ผล บ่ได้สมบูรณ์นะครับ บางต้นก็เป็นดอกแล้วก็แห้งไปครับ พุ่มนี่ <laughs> มีจับแหน่อยู่ครับ มีจับอยู่บ่หลาย โอ้ยแดดร้อนแฮง เออต้นนี้คือครับ ต้นนี้คือ มีหน่วยโลนแล้วพร้อม โลนแล้ว ต้นนี้ ก็บ่หลายแฮง หญ้า หญ้าก็ขึ้นมาแซมๆนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ละ อุ้ยแม่ง <laughs> โทษที ตกหลุม ตกหลุมห้อยแล้วตาย นะครับจุดเจ้าปัญหาอยู่หันนะครับ การลด เอาน้ำหมักจับลง นะครับ เดี๋ยวมื้อนี้สิไปถามผู้เฒ่าว่าได้บอกไผมาบ่ ตอนนี้เขาตัดเขาเถียงก่อนเลย นะครับ ต้นสมบูรณ์สุดก็ยังบ่ทันเป็นครับ บ่น่าสิแม่นเหตุผลที่เอา เอาน้ำหมักจับลงนะครับ ที่น่าสงสัยสุดก็คือ ต้นไม้โคนต้นนั้นนะครับ ต้นจับห่าง โอ้ย รถสิฮอดเถียง ตอนนี้ เข้าช่วงแล้งแล้วนะครับ น้ำใดบ่ออกแล้ว ทั้งปั๊มดูดบ่ขึ้นแล้วนะครับ มันสิขาดไปเลยช่วงนี้ โอ้ตัวนี้ ดอกหลายครับแต่บ่ทันจับ กำลังสิเข้าช่วง ช่วงปลายของ เดือนกุมภานะครับ ช่วงปลายเดือนกุมภาแล้ว แล้งแล้วนะครับ อากาศเย็นบ่น่าสิมีแล้ว โอ้ทางผุนแดง โอ้เห็นบ่นะครับ เดี๋ยวเขาพักเที่ยงก่อน โอ้อีกา มาเบิ่งต้นนี้ นะครับก่อนสิปิดคลิปไปมาเบิ่งต้นนี้ที่มัน สิพอเก็บแล้วนะครับโลนแล้วก็มี อ่ะนะครับ พอเก็บแล้ว อือพวงนี้สิ มีเนี่ยนะครับ เป็นนวลสีเหลืองนวลสีเหลืองนะครับ โลนแล้วก็มี ประมาณนี้ครับ อ่าเหลืองๆนะครับ รวมๆสิบยี่สิบหน่วย นะครับเราก็สิบ่ทันได้เก็บดอก มื้อนี้ก็ นะครับอยู่กันที่บ้าน หน้าบรรณธงนะครับรวมๆ สิบห้า สิบหกนาที นะครับ กับคลิปตัวอยู่ทั้งหน้านั้นรวมกันแล้วก็สิประมาณ ยี่สิบนาทีนะครับ เอ่อ มีเหตุครับ มีการเอาคันหัวลงนะครับ อยู่ทางพุ่น เดี๋ยวสิไปถามผู้เฒ่าคือว่าแหละครับ เดี๋ยวผมสิไป ถามผู้เฒ่า นะครับว่า ได้ให้ไผมาเอาไม้บ่ หรือมาเอาคันหัวลงบ่นะครับ ถ้าบ่มีนี่ก็ หัวมันสิพุ่นแหล้วครับ สิได้ฮอดเจ้าฮอดนายพุ่นแล้วนี่ <laughs> นะครับ ขอบคุณที่ติดตามมาฮอดตอนนี้นะครับ ขอบคุณที่ ชม ไอ้คลิปของรถไถสายหวานนะครับ ขอบคุณที่อยู่กันมาฮอดตรงนี้นะครับถ้าเห็นว่า คลิปนี้ พอมีประโยชน์แน่ก็ กดไลค์กดแชร์ให้แน่นะครับ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ครับ สำหรับมื้อนี้นะครับบ่าวกี้ชี้เป้า ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ